สิ้นปีนี้ชาวราศีพิจิกเงินไม่ขาดมือแน่นอน
ถูกต้องนะ
ไม่ขาดไม่พอแถมต้องเตรียมล้างมือไว้รอรับเงินใหญ่ด้วย
<laughs> ถ้าทำหลายอย่างนะเตรียมล้างมือนะคะ
นะฮะ ใช่ ครับจัดอันดับราศีดวงดีส่งท้ายปี 2566 ของชาวราศีพิจิกครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องโหราวิวัฒน์ครับหมื่นเทวฤทธิ์ครับ
สวัสดีค่ะ โหราวิวัฒน์ อาจารย์ศรีค่ะ
ท่านสามารถรับชมคลิปนี้ได้ทั้งชาวลัคนาและราศีพิจิกครับ
ก่อนไปรับชมนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วก็กดติดตามนะคะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากช่องของเรานะคะ
ชาวราศีพิจิกถูกจัดอันดับไว้ที่ลำดับที่ 3 ครับ
เย้ ยินดีด้วยนะคะสำหรับชาวราศีพิจิกนะคะในช่วงส่งท้ายปีเก่านี้นะคะมีเรื่องอะไรดีๆบ้างนะคะชาวลัคนาราศีพิจิกนะคะเรื่องดีของท่านอันดับแรกเลยก็คือนะคะเรื่องเกี่ยวกับนะคะคู่ครองหรือหุ้นส่วนนะคะ
ครับ
ช่วงจังหวะนี้นะคะชาวลัคนาราศีพิจิกไม่ว่าท่านจะทำอะไรสังเกตได้นะถ้าคุณมีคู่โอ้คู่แบบจะ support ดีเธอทานอะไร หิวข้าวไหมกลับมาแล้วเป็นยังไงบ้างอันนี้ฉันช่วยหรือเปล่านะคะนี่คือความหมายของการ
ครับ
support นะคะจากคู่ครองนะคะหรือนะคะถ้าท่านใดนะคะที่มี partner หุ้นส่วน partner หุ้นส่วนก็อันนี้เธอทำเสร็จหรือยังไม่เสร็จไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันทำให้นะคะหรือนะคะมีงานมีธุรกิจที่ติดต่อเข้ามาเนี่ยโอ้โหเนี่ยลูกค้าเยอะเลยเนี่ยตอนเนี้ยนะฉันรับงานมารัวๆคุณก็จะได้อานิสงส์จากนะคะเกณฑ์ของการแบบว่าหุ้นส่วนของคุณน่ะไปมีบทบาทในเรื่องที่เกี่ยวกับรับออเดอร์นะนู่นนี่นั่นต่างประเทศอะไรเข้ามาถาโถมถือว่าเป็นช่วงจังหวะที่ดีนะอานิสงส์ได้จากฝั่งตรงข้ามนะคะถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะคะแล้วก็สำหรับตัวคุณก็ไม่น้อยหน้านะเอาจริงๆนะคะคุณก็ถือว่าช่วงนี้ขยันขันแข็งนะคะริเริ่มทำอะไรมีความแข็งแกร่งมีการแบบว่าตั้งมั่นนะคะมีการแก้ปัญหามีการขยันริเริ่มนะคิดหนุนทำนี่นะคะซึ่งนะคะแนวโน้มหรือสิ่งที่เราคิดทำเนี่ยมันมาจากนะคนในครอบครัวช่วย
ครับ
support ช่วยคิดนะคะ บุตรบริวารนะสมมติถ้าใครมีลูกน้องบุตรบริวารโอ้โหช่วงนี้ลูกน้องคุณหัว bright นะคะในช่วงนี้นะคะถ้าใครที่ทำงานแล้วมีลูกน้องบริวารหรือเป็นสายงานที่ก็เรียกว่าเหมือนมีคนต่อจากเราไปนะคะคนระดับล่างของคุณหรือลูกน้องบริวารนะช่วงนี้นะหัว
ครับ
bright นะคิดโปรเจกต์นู่นนี่นั่นนะคะแต่อย่างที่บอกนะโปรเจกต์บางอย่างมันก็ใช้ได้บางอย่างก็ใช้ไม่ได้แต่ส่วนมากในเมื่อมันคิดมาแล้วก็ลงมือทำอันไหนมันได้ก็ผ่านนะก็แสดงว่ามีดีมากกว่าไม่มีนะเหลือมากกว่าขาดเพราะฉะนั้นถือว่าเป็นเกณฑ์ที่ดีนะไม่ว่าจะทำงานนะโดยเฉพาะท่านที่ทำงานที่เกี่ยวกับสื่อโซเชียลออนไลน์นะถือว่าช่วงนี้โปรเจกต์มาเยอะ run เป็นพิเศษนะถือว่าดีเลยนะคะเพราะฉะนั้นถือว่าเขาเรียกว่าอะไรคนรอบตัวสภาพแวดล้อมรอบตัวพร้อมเราพร้อมแถม
ฮะ อืม ครับ อืม
มีคนหนุนหลังพร้อมอีกต่างหากนะถือว่าเป็นจังหวะที่ดีของชาวลัคนาราศีพิจิกช่วงนี้
ครับ พิจิกปลายปีเนี่ยมันจะเจอภาวะงานท่วมหัว
อืม
ต้องเคลียร์อะไรไว้ล่วงหน้าเยอะมาก
ค่ะ
นะครับรับผิดชอบอะไรเยอะมากทั้งงานเก่างานใหม่โปรเจกต์เก่าๆที่เราเคยคาดหวังเคยวาดหวังหรือว่าทำค้างไว้เนี่ยมันจะย้อนกลับมาให้เราได้ลุยต่อ
อืม ค่ะ
มันมีเกณฑ์แบบนั้นแต่ว่าถ้าเป็นโปรเจกต์โครงการเก่าๆที่ย้อนกลับมาเนี่ยมันจะใหญ่ขึ้น มันจะใหญ่ขึ้นมันอยู่ในเวที่เรารู้สึกว่าโอ้โห
อืม
ไหวไหมเนี่ยอะไรเงี้ยแต่มันไม่ได้เกินความสามารถคุณเพราะว่าช่วงนี้ดาวประจำตัวมีกำลังมากจริงๆนะครับแล้วดาวทุกอย่างที่เข้ามาร่วมกับตัวเนี่ยมันทำให้เกิดแรงผลักดันแรงส่งแรงสนับสนุน
อืม ค่ะ อืม
อยากได้ตัวช่วยแบบนี้มันก็จะได้
อืม
อยากได้ข้อมูลอย่างนี้มันก็จะเข้ามาอะไรเงี้ยมันจะมีเกณฑ์แบบนั้นอย่างที่อาจารย์ศรีบอกในเรื่องของคนรักหรือว่าเพื่อนร่วมงานจะมา
อืม
support มาสนับสนุนอันนี้ชัดเจนมาก
ค่ะ อืม
นะครับอันนี้ชัดเจนมากอันนี้ผม ยืนยันให้อีกเสียงหนึ่งเลยว่าชัดมากนะครับเพราะฉะนั้น
ยืนสิยืนสิ
อยากยืนอยู่นะ แต่เขมวพุงอยู่นะฮะ ก็อย่างที่บอกครับว่าชัดเจนมากไม่อยากให้พลาดนะครับอะไรก็ตามที่สนับสนุนหรือว่าเสียงอะไรก็ตามที่มาจากฝั่งคนรักเนี่ยอยากให้ฟังให้มาก
อืม ใช่
นะครับอยากให้ฟังให้มากมันชัดเจนมาก
นะคะ ไม่ใช่ว่าเขาบอกแล้วเราไม่ทำตามแล้วก็มาบอกว่าเอ้ยไม่เห็นเป็นอย่างนั้นเลยไม่ใช่นะแสดงว่าคนที่มาผลักดันหรือสนับสนุนหรือออกความเห็นนะคะคุณต้องฟังเขาแล้วคุณจะมีเกณฑ์ประสบผลสำเร็จมาก
อืม อืม ถ้ามันจะบิดเบี้ยวไปจากนี้
ค่ะ อืม
ก็เพราะว่าความเชื่อมั่นเกินไปของคุณนั่นเอง
ใช่นะคะ
นะครับ ในกรณีของปัญหาที่มันคาราคาซังมาเนิ่นนานมันมีแน่นอนชาวราศีพิจิกทุกคนมีปัญหาอย่างใดอย่างหนึ่งที่มันค้างคามาเนิ่นนาน
อืม อืมอืม อืม อืม ค่ะ
ช่วงนี้โดยเฉพาะช่วง กลางเดือนไปแล้วเนี่ยช่วง17ธันวาไปจนถึงปีใหม่เนี่ยช่วงเนี้ย2 สัปดาห์ตรงเนี้ย
อืม อืม
พยายามติดต่อพยายามคุยพยายามเคลียร์อย่างน้อยๆที่สุดมันจะผ่อนหนักเป็นเบามันจะเกิดการต่อรองอะไรบางอย่างที่ทำให้เกิดการลดหย่อนการผ่อนผันอะไรบางอย่างทำให้ทุกอย่างอ่ะมันเข้าทางเรา
อืม อืม
มันทำให้ชาวราศีพิจิกทำอะไรตัดสินใจอะไรในอนาคตมันง่ายขึ้น นะครับอันนี้จะค่อนข้างโดดเด่น
อ่า ค่ะ
ลำดับต่อมาก็คือสังคม
อืม
ใหม่ๆ ถ้าไม่เกี่ยวกับผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าสังคมนั้นไม่เข้าหาเราเองอย่าดันทุลัง
อืม
อย่าไปฝืนว่าเราจะต้องไปเข้าสังคมนี้ให้ได้เราจะต้องรู้จักคนนั้นให้ได้เข้าหาคนนี้ให้ได้ไม่จำเป็นครับบอกแล้วว่าช่วงนี้ดาวประจำตัวคุณแข็งแรง
อืม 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 อืม
อยู่เฉยๆเหอะทำยังไงก็ได้ให้ตัวเองดูหล่อดูสวยหาไฟฉายมาส่องเดินไปไหนก็ไฟฉายส่องหน้าหน่อยเดี๋ยวเขาก็เห็นเดี๋ยวเขาก็เข้ามาหาเองครับ
อืม อืม อืม
ทุกความสามารถที่ชาวราศีพิจิก แอบซ่อนไว้ มันจะค่อยๆถูกเปิดจากคนใกล้ตัวแล้วมันจะกว้างขึ้นกว้างขึ้นกว้างขึ้นท้ายที่สุดแล้วพอผ่านปีนี้ไปปุ๊บ
อืม
มันจะเข้าทางชาวราศีพิจิกในอีกหลายๆเรื่องที่คุณไม่คาดคิด
อืม อืม
บางอย่างคุณคิดว่าคุณรู้นิดเดียวแต่มันมหาศาลมากกับคนบางคนคนบางกลุ่มมันเกิดประโยชน์กับคนบางคนคนบางกลุ่มอย่างมากมาย
อืม อ่า
มันจะเป็นข้อดีในอนาคตนะครับเพราะฉะนั้น อีกอย่างหนึ่งเลยก็คือองค์ความรู้ที่มีอยู่ ถ้ามีเวลาว่างก็เคาะสนิมซะหน่อยหาหนังสือหาตำราอะไรมาอ่านมาฟื้นความทรงจำซะหน่อยเนี่ยมันจะได้ใช้แน่นอนครับ
อือฮึ ค่ะ ค่ะ อีกข้อหนึ่งนะคะที่เป็นข้อดีของชาวพิจิกในช่วงนี้นะคะ
ครับ ครับ
ก็คือเรื่องการเงินจริงๆแล้ว
อืม
เงินคุณไม่ได้มาตูมนะช่วงนี้แต่ค่อยๆมาค่อยๆเป็นค่อยๆไป เพราะฉะนั้นถือว่าไม่ได้แย่นะคะ แต่ว่าคุณอย่าใจร้อนในเรื่องการใช้เงินเด็ดขาดนะคะ เงินคุณจะค่อยๆมา สมมติคุณไปลงทุนทำอะไรไว้นะคะ
อือฮึ
คุณไปริเริ่มทำอะไรไว้นะอันเนี้ยมาแน่ๆจังหวะเนี้ย ทำไปสัก 3-4 เดือนก่อนนี่ทำไมไม่มาสักทีนู่น
เนี่ยมาช่วงนี้
จะมาช่วงนี้นะคะ แต่ว่ามันจะค่อยๆมาสมมติคุณพึบไปลงทุนไป
ครับ
50,000 มันค่อยๆมา 2,000 2,000 2,000 เพราะงั้นใจเย็นๆนะคะ แต่มาแน่มาด้วยนะคะ เพราะงั้นก็
อืม
นะคะเวลาใช้เงินก็ค่อยๆให้เรารู้จักนะคะ การระมัดระวังแต่เงินคุณก็ค่อยๆมาแน่นอน
ครับ ไม่ขาดเงินไม่ขาดสิ้นปีนี้ชาวราศีพิจิกเงินไม่ขาดมือแน่นอน
ไม่ขาด ถูกต้องนะ
ไม่ขาดไม่พอแถมต้องเตรียมล้างมือไว้รอรับเงินใหญ่ด้วย
<laughs> ถ้าทำหลายอย่างนะ
นะฮะ
เตรียมล้างมือนะคะ
ใช่ ครับผม
<laughs> อ่ะโอเค ขอให้ชาวลัคนาราศีพิจิกในช่วงจังหวะนี้นะคะ
ครับ
ขอให้ประสบผลสำเร็จนะคะไม่ว่าจะริเริ่มทำอะไรนะคะ
อืมครับ
ขอให้เฮงๆรวยๆนะคะ อย่าผิดหวังกับสิ่งใดเลยค่ะ
ครับขอให้ชาวราศีพิจิกนะครับมีเสน่ห์เมตตามหานิยมนะครับไม่ว่าจะไปที่ไหนหรือใครเห็นก็ขอให้เกิดความรักความเอ็นดูทั้งจากมนุษย์และเทวดาครับ ท่านที่สนใจตรวจดวงชะตาแบบเจาะลึกกับทีมงานโหราวิวัฒน์นะครับ ท่านสามารถติดต่อเราได้ตามลิงก์ที่เราขึ้นให้ด้านล่างได้เลยครับ
แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ